รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย 6 ถึง 12 ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
สลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์นะคะ สลามไปยังเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกับครูฟัดเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องอะไรกันนั้นไปดูกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการหารนั่นเองนะคะ การหารเศษส่วนเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันค่ะ นักเรียนมาลองพิจารณานะคะเศษส่วนตรงนี้กันก่อนนะคะเศษส่วนแรกนะคะที่ครูจะยกตัวอย่างนะคะก็คือเศษ3ส่วน5คูณ5ส่วน3นะคะจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ3ส่วน5คูณ5ส่วน3ก็คือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเลยใช่ไหมคะก็คือ3คูณ5ส่วนนะคะส่วนเท่าไหร่คะ5คูณ3ใช่ไหมคะซึ่งมีค่าเท่ากับ15ส่วน15นั่นเองใช่ไหมคะและ15ส่วน15นั้นก็มีค่าเท่ากับ1นะคะจากนะคะ3ส่วน5คูณกับ5ส่วน3นั้นมีค่าใช่ไหมคะมีค่าเท่ากับ1มีค่าเท่ากับ1ใช่ไหมคะเรานะคะจะเรียกนะเราเนี่ยเรียก5ส่วน3นะเราจะเรียก5ส่วน3นะคะว่าเป็นส่วนกลับของ3ส่วน5นั่นเองนะคะหรือเรานะคะเรียก3ส่วน5ว่าเป็นส่วนกลับของ5ส่วน3ก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะคะตรงนี้และอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะให้นักเรียนดูนะคะก็คือ8คูณ1ส่วน8นะคะเราก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะจะเท่ากับ8คูณ1ส่วน8ใช่ไหมคะซึ่งมีค่าเท่ากับ8ส่วน8และ8ส่วน8นั้นก็มีค่าเท่ากับ1ใช่ไหมคะจาก8คูณ1ส่วน8เนี่ยมีค่าเท่ากับ1ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเราจะเรียกนะคะเรียก1ส่วน8เนี่ยว่าเป็นส่วนกลับใช่ไหมคะส่วนกลับของเท่าไหร่คะของ8นั่นเองใช่ไหมคะและเราก็เรียก8เนี่ยค่ะเป็นส่วนกลับของ1ส่วน8นั่นเองค่ะจากตัวอย่างใช่ไหมคะเราก็พบว่าเศษส่วนใดคูณกับเศษส่วนกลับของเศษส่วนนั้นใช่ไหมคะผลคูณก็จะเท่ากับ1นั่นเองค่ะต่อไปนะคะครูจะยกตัวอย่างอีกนะคะ2ตัวอย่างก็คือให้นักเรียนเนี่ยหาส่วนกลับของ3ส่วน10นะคะหาส่วนกลับของ2ส่วน3และหาส่วนกลับของ4นั่นเองนะคะ ส่วนกลับของ3ส่วน10ก็คือเท่าไหร่คะส่วนกลับของ3ส่วน10นั่นก็คือ10ส่วน3นั่นเองใช่ไหมคะและส่วนกลับของ2ส่วน3นั้นก็มีค่าเท่ากับ3ส่วน2ใช่ไหมคะและสุดท้ายนะคะส่วนกลับของ4นั้นก็มีค่าเท่ากับ1ส่วน4นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือเรียนของนักเรียนไปหน้าที่36ค่ะซึ่งนะคะในหน้าที่36นะคะก็จะมีนะคะ ให้เราทำนะคะ เขาเรียกว่าให้เราทำปฏิบัติกิจกรรมเนาะซึ่งนะคะในส่วนข้อที่2ของเรานั้นก็คือให้เราหาส่วนกลับของจำนวนต่อไปนี้นั่นเองนะคะ10ข้อตรงนี้นักเรียนนะคะเขียนส่วนกลับของจำนวนทั้ง10ข้อนี้ไว้ก่อนนะคะแล้วก็กดหยุดวิดีโอนี้ไว้นะคะแล้วหลังจากนั้นก็มาดูเฉลยไปพร้อมๆกับครูเลยค่ะ นักเรียนทำกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะงั้นเรามาดูเฉลยกันต่อเลยค่ะข้อแรกนะคะ4เศษ4ส่วน7นะคะส่วนกลับของเศษ4ส่วน7คือเท่าไหร่คะเศษ4ส่วน7ก็คือเศษ7ส่วน4นั่นเองใช่ไหมคะข้อที่2ค่ะข้อที่2ก็คือ1ส่วน9ใช่ไหมคะส่วนข้อที่3นั้นก็คือ เศษ11ส่วน1หรือว่า11นั่นเอง ใช่ไหมคะส่วนข้อที่4นะคะข้อที่4ของเราก็คือ12ส่วน13นั่นเองใช่ไหมคะส่วนข้อที่5นะคะ5 6ค่ะส่วนกลับของ6ก็คือ1ส่วน6ใช่ไหมคะ และส่วนกลับของ17ส่วน16ก็คือ16ส่วน17นั่นเองนะคะ ข้อที่7ค่ะ เศษ5ส่วน8นะคะเศษ5ส่วน8ส่วนกลับของเศษ5ส่วน8ก็คือ8ส่วน5ใช่ไหมคะส่วนกลับของเศษ10ส่วน11ก็คือ11ส่วน10นะคะและข้อที่9ข้อที่9ของเราเนี่ยนะคะ เราจะตอบว่าเท่าไหร่เอ่ยเราจะตอบว่าเศษ20ส่วน18ก็ได้นะคะหรือใครนะคะจะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนก็ได้นะคะซึ่งตรงนี้นะคะข้อที่9ตรงนี้นะเราสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ใช่ไหมคะก็คือ2 9ใช่ไหมคะ2 9 18 2 10เป็น20ใช่ไหมคะและเราก็จะพบว่านะคะและเราก็จะพบว่าส่วนกลับของ9ส่วน10นั้นก็คือ10ส่วน9นั่นเองนะคะและมาดูข้อสุดท้ายค่ะข้อสุดท้ายนะคะก็คือ19ส่วน15นะคะเศษ19ส่วน15ส่วนกลับของมันนั้นก็คือ15ส่วน19นั่นเองค่ะ ใครทำถูกหมดบ้างคะ ปรบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ และใครที่นะคะยังมีข้อผิดพลาดตรงไหนคะก็สามารถนะคะลองไปดูแล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องด้วยนะคะ ต่อไปนะคะครูจะมีสถานการณ์มาให้พวกเราได้ดูนะคะ ซึ่งสถานการณ์ตรงนี้นะคะ เราบอกว่าเรามีขนมอยู่3ถาดใช่ไหมคะ ก็มีถาดที่1 2 และก็3ใช่ไหมคะ ทีนี้ครูต้องการที่จะแบ่งนะคะ ขนมเนี่ยออกเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นละครึ่งถาดนะคะ เรานะคะจะพบว่าจำนวนชิ้นของขนมที่แบ่งเนี่ยแบ่งออกเป็นยังไงคะ เราพบว่าเราก็มี3ใช่ไหมคะ3นะคะ ซึ่งใช่ไหมคะหารออกเป็นครึ่งหนึ่ง นั่นเองใช่ไหมคะ เราก็จะได้จำนวนขนมใช่ไหมคะของ ทั้งหมดกี่ชิ้นนั่นเองใช่ไหมคะ และเราก็พบว่าเราได้ขนมทั้งหมดกี่ชิ้นคะ เราได้ขนมไปใช่ไหมคะ ชิ้นที่1ชิ้นที่2ชิ้นที่3ชิ้นที่4ชิ้นที่5และชิ้นที่6นั่นเองใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราได้ขนมไปทั้งหมดกี่ชิ้นคะ6ชิ้นนั่นเองใช่ไหมคะ แสดงว่าวิธีการหานะคะขนมเนี่ยนะคะหรือว่า วิธีการ คิดนะคะตามหลักคณิตศาสตร์เนี่ยเราก็เอา3ใช่ไหมคะมาหารกับ1ส่วน2ก็จะพบว่ามีค่าเท่ากับ6นั่นเองใช่ไหมคะ จากสถานการณ์ตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็พบว่าขนมแบ่งออกเป็นใช่ไหมคะอย่างละครึ่งอย่างละครึ่งใช่ไหมคะก็คือเศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน2ใช่ไหมคะเราพบว่า ถูกแบ่งออกเป็น6ชิ้นใช่ไหมคะ และ3เนี่ยค่ะหารกับ1ส่วน2ใช่ไหมคะมีค่าเท่ากับ6ใช่ไหมคะ และ3ถ้าเกิดว่าเอา3มาคูณ2ใช่ไหมคะก็จะมีค่าเท่ากับ6เหมือนกัน ใช่ไหมคะดังนั้นนะคะดังนั้นแล้วเนาะ3ที่หารด้วย1ส่วน2จะมีค่าเท่ากับ3คูณ2นั่นเองใช่ไหมคะ ซึ่ง2ตรงนี้นะคะซึ่ง2นะ2ตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นส่วนกลับของเท่าไหร่เอ่ยเป็นส่วนกลับของ1ส่วน2นั่นเองใช่ไหมคะหรือว่ามันเกิดจาก3นะคะหาร1ส่วน2นี่นะคะมันก็จะเท่ากับ3เนี่ยค่ะคูณกับ2ส่วน1นั่นเองใช่ไหมคะหรือนะคะพูดง่ายๆเลยเนาะเวลาเรามีโจทย์มาก็คือ3นะคะหารเศษ1ส่วน2เนี่ยค่ะมันก็จะเท่ากับ จำนวนนั้นก็คือ3ใช่ไหมคะแล้วก็คูณอยู่กับส่วนกลับของ เศษส่วนนั้นนั่นเองนะคะเศษส่วนของตรงนี้ก็คือเศษ1ส่วน2และส่วนกลับของเศษ1ส่วน2ก็คือเศษ2ส่วน1นั่นเองค่ะ เราลองมาดูโจทย์นี้กันค่ะ โจทย์นี้เขาบอกว่าหาผลหารของ 4 หารเศษ2ส่วน3ใช่ไหมคะ อันดับแรกนะคะ ก็ให้หนูเขียนวิธีทำนะคะ แล้วก็ลอกโจทย์ลงมาก่อน 4 หารเศษ2ส่วน3เนี่ยค่ะ มันก็จะเท่ากับ 4 ที่ทำการคูณนะคะ เราเปลี่ยนเครื่องหมายจากหารเป็นคูณนะคะ ทีนี้นะคะ2ส่วน3ตรงนี้เนี่ยนะคะ หนูก็ ทำให้เป็นส่วนกลับนั่นเองนะคะ ก็คือ เป็นเปลี่ยนเศษเป็นส่วนนั่นเองนะคะเป็นเปลี่ยนส่วนเป็นเศษ ใช่ไหมคะ ก็คือ เป็นคูณอยู่กับ3ส่วน2นั่นเองใช่ไหมคะ ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ก็คือ4คูณ3หาร2นั่นเองใช่ไหมคะ4คูณ3เท่ากับเท่าไหร่4 3เท่ากับ12นะคะกับ2ส่วน2ใช่ไหมคะ ตรงนี้เราสามารถตัดทอนกันได้ใช่ไหมคะ ก็คือ2 1 2 2 6 12 ดังนั้นผลหารข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ6นั่นเองนะคะ เราก็ตอบได้เลยว่าเท่ากับ6นั่นเองค่ะให้นักเรียนนะคะลองเปิดนะคะหนังสือแบบฝึกหัดของพวกเรานะคะ ไปหน้าที่32ค่ะ ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดที่ 1.14 นะคะ ตรงนี้นะคะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยนะคะ แสดงวิธีหาผลหารนั่นเองนะคะ ข้อแรกเขาบอกว่า2หารเศษ5ส่วน2นะคะ ก็ให้หนูนะคะ เขียนวิธีทำเลยนะคะ วิธีทำค่ะ แล้วก็ลอกโจทย์ลงมาก่อนก็คือ2หาร5ส่วน2ใช่ไหมคะ อันดับแรกใช่ไหมคะ2เราตั้งไว้เหมือนเดิม แล้วก็เครื่องหมายหารตรงนี้นะคะ เราเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณใช่ไหมคะ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนนั่นเองใช่ไหมคะ หรือว่าส่วนกลับของ5ส่วน2นั่นก็คือ เศษ2ส่วน5ใช่ไหมคะ ทีนี้ก็ทำการคูณเลยค่ะ ก็จะเท่ากับ2คูณ2ใช่ไหมคะ ส่วน5นั่นเองใช่ไหมคะ เท่ากับ4ส่วน5นั่นเองนะคะ แสดงว่าข้อนี้นะคะ เราก็จะตอบได้เลยนะคะว่าตอบ4ส่วน5นั่นเองค่ะ มาดูกันต่อในข้อที่2นะคะข้อที่2ของเรานะคะ ข้อที่2ตรงนี้ก็คือ8หารเศษ3ส่วน7ค่ะ8หารเศษ3ส่วน7นะคะ เราก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ8ใช่ไหมคะ เครื่องหมายหารเราทำยังไงเอ่ย เครื่องหมายหารเราเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณใช่ไหมคะ และ3ส่วน7เนี่ยเราก็กลับเศษเป็นส่วนนั่นเองใช่ไหมคะ ก็มีค่าเท่ากับ7ส่วน3ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ทำการคูณปกติเลยก็คือ 8คูณ7ส่วน3นั่นเองใช่ไหมคะ8คูณ7ได้เท่าไหร่เอ่ย8 7 56นะคะ56ส่วน3นั่นเอง เศษ56ส่วน3เราสามารถตัดทอนได้ไหมคะถ้าตัดทอนไม่ได้เราสามารถทำให้เป็นจำนวนคละใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรคะตรงนี้มันเป็นเศษเกินอยู่ใช่ไหมคะเราก็ทำให้เป็นจำนวนคละเลยค่ะเราก็เอา56ตั้งนะคะเอา56ตั้งนะ แล้วก็หารกับ3ค่ะ3 1 3ลบกันเหลือ2นะคะดึง6ลงมา3อะไรได้26เอ่ย3 8นะคะ24 3 8 24เหลือเศษ2นะคะดังนั้นข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ18เศษ2ส่วน3นั่นเองนะคะเราก็ตอบได้เลยนะเราก็ตอบ18เศษ2ส่วน3นั่นเองค่ะ เราลองมาดูอีกข้อหนึ่งค่ะอีกข้อหนึ่งนะคะซึ่งเป็นข้อที่3นะข้อที่3ของเรานะคะโจทย์ข้อให้มาว่า6หารกับ6ส่วน11นะคะหนูก็เขียนเหมือนเดิมเลยค่ะ6หาร6ส่วน11นะคะซึ่งมีค่าเท่ากับ6ใช่ไหมคะเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนใช่ไหมคะก็คือ11ส่วน6นั่นเองใช่ไหมคะก็ทำการคูณเลยค่ะ6คูณ11ใช่ไหมคะมีส่วนเป็น6นั่นเองนะคะ6 11คูณ11เป็น66ส่วน6นะคะตรงนี้เราสามารถตัดทอนกันได้ใช่ไหมคะก็คือ6 1 6 6 11 66เนาะหรือใครอยากจะตัดทอนตั้งแต่เมื่อกี้ตรงนี้เลยก็ได้นั่นเองนะคะตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ11นั่นเองนะคะสุดท้ายแล้วข้อนี้เราก็ตอบได้ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะตอบ11นั่นเองค่ะต่อไปนะคะเรามาดูในเรื่องของการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับกันนะคะซึ่งนะคะการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับเนี่ยจะแตกต่างกันนะคะกับการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนเนาะเรามาดูว่าเราต้องทำยังไงนะคะให้นักเรียนนะคะเปิดแบบฝึกหัดไปที่ 1.5 เลยนะคะเราจะลงมือนะคะทำแบบฝึกกันเลยนะคะเพื่อที่จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาดูข้อแรกของเรานะคะข้อแรกของเราเนี่ยนะคะข้อ1เนาะข้อ1ตรงนี้นะคะก็คือเศษ5ส่วน9หารกับ4เศษ5ส่วน9หารกับ4เนี่ยค่ะก็คือให้หนูนะคะเขียนวิธีทำก่อนนะวิธีทำนะคะแล้วก็5ส่วน9หารด้วย4ค่ะ ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเราก็เขียนมันคือไปเหมือนเดิมนะคะก็คือ5ส่วน9นะคะแล้วก็ในส่วนของเครื่องหมายหารเนาะ เราก็เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นคูณค่ะและนะคะในส่วนของจำนวนนับตรงนี้นะคะจำนวนนับตรงนี้เนี่ย4เรามาดู4ตรงนี้4ตรงนี้เนี่ยนะคะ มันก็คืออะไรเอ่ยถ้าเป็นเศษส่วนมันก็คือ4ส่วน1ใช่ไหมคะและส่วนกลับของ4คืออะไรคะส่วนกลับของ4นั่นก็คือ1ใช่ไหมคะมันก็คือส่วนกลับนะส่วนกลับก็คือ1ส่วน4นะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยก็คือให้เราเขียนเป็นส่วนกลับของ4นั่นเองใช่ไหมคะซึ่งส่วนกลับของ4ก็คือ1ส่วน4นั่นเองค่ะเมื่อเราเขียนได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะเมื่อเราเขียนได้แบบนี้แล้วนะก็ให้เรานะคะให้เราเนี่ยทำการคูณได้เลยค่ะก็คือ เศษคูณเศษใช่ไหมคะแล้วก็ส่วนคูณส่วนนั่นเอง เศษคูณเศษก็คือ5คูณ1 5คูณ1จะได้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย5 1 5ใช่ไหมคะ9 4เท่าไหร่คะ9 4 36นั่นเอง นะคะ ตอนนี้เราได้คำตอบแล้วยังเราได้คำตอบแล้วนะคะดังนั้นเราก็ตอบได้เลยค่ะตอบตอบนะคะก็คือ5ส่วน36นั่นเอง อีกข้อหนึ่งค่ะอีกข้อหนึ่งไปดูกันเลยค่ะโจทย์ข้อ2ของเรานะคะก็คือ4ส่วน3หารด้วย5ใช่ไหมคะให้หนูเขียนโจทย์มาก่อนเลยก็คือ4ส่วน3หารด้วย5ใช่ไหมคะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยก็คือ4ส่วน5 4ส่วน3ใช่ไหมคะเครื่องหมายหารเราทำยังไงคะเครื่องหมายหารเราก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณนะคะ5ล่ะคะ5เราก็เขียนเป็นส่วนกลับของ5ซึ่งส่วนกลับของ5คือเท่าไหร่แล้วคะส่วนกลับของ5ก็คือ1ส่วน5นั่นเองใช่ไหมคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะหนูก็ทำการคูณได้เลยค่ะก็คือ4คูณ1นะคะหรือว่าเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนั่นเองใช่ไหมคะก็จะมีค่าเท่ากับ4 1 4 3 5เท่าไหร่คะ3 5 15นั่นเองนะคะทีนี้ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็สามารถตอบได้เลยนะคะตอบตอบได้เลยค่ะตอบ4ส่วน15นั่นเองมาดูนะคะไปพร้อมๆกับครูอีกข้อหนึ่งค่ะอีกข้อหนึ่งนะข้อ3นะคะข้อ3โจทย์ให้มาก็คือ7ส่วน5หารด้วย7ค่ะ หนูก็เขียนโจทย์มาก่อนเลยนะคะก็คือ7ส่วน5หารด้วย7นะคะก็มีค่าเท่ากับ7ส่วน5ค่ะเครื่องหมายหารทำยังไงเอ่ยเครื่องหมายหารหนูก็เปลี่ยนเป็นคูณแล้วก็ ส่วนกลับของ7คือเท่าไหร่คะส่วนกลับของ7ก็คือ1ส่วน7นั่นเองใช่ไหมคะดังนั้นหนูก็ทำการคูณเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้เลยใช่ไหมคะก็คือ7คูณ1 5คูณ7นั่นเองใช่ไหมคะ7 1 7 5 7เท่าไหร่คะ5 7 35ใช่ไหมคะ ทีนี้ตรงนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังนะคะหนูต้องเช็คดูก่อนนะคะว่าคำตอบที่เราได้เนี่ยมันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วหรือยังนะคะ ตรงนี้นะคะ7ส่วน35เนี่ยมันสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะคะ ก็คือ 7 1 7 7 5 35 นะคะ ดังนั้นนะคะข้อนี้เนี่ยเราก็เลยตอบนะคะเป็นเศษ1ส่วน5นั่นเองนะคะตอบตอบค่ะ ตอบเศษ1ส่วน5นั่นเองนะคะ โอเคนะคะยากไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ หลักๆวันนี้นะคะเราได้เรียนกันไปก็คือในเรื่องของการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วน แล้วก็การหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะคะ ให้หนูดูยังไงเอ่ย ให้หนูดูตัวด้านหลังใช่ไหมคะ สมมติครูบอกว่าโจทย์ของครูก็คือ27 27ส่วน20ส่วน15 หารด้วย 6 นะคะ แบบนี้โจทย์นี้ก็คือเป็นยังไงคะ มันก็คือแบบที่ 2 ใช่ไหมคะ ก็คือหารด้วยจำนวนนับใช่ไหมคะ แต่ถ้าครูให้โจทย์มาแบบนี้เนี่ย หนูต้องทำยังไง หนูต้องทำ6นะคะ หนูต้องเปลี่ยนหารเนี่ยเป็นคูณ แล้วก็เปลี่ยน6เนี่ยนะคะ ก็คือส่วนกลับของ 6 นั่นก็คือเศษ1ส่วน6นั่นเองใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนล่ะคะ การหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนอย่างเช่น ครูให้โจทย์ก็คือ 6 ใช่ไหมคะ หารด้วย 6 ส่วน 11ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยให้เราเปลี่ยนคูณหารเป็นคูณใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวด้านหลังเนี่ยก็คือตัวเศษ6ส่วน 11 หนูต้องกลับเศษเป็นส่วนนั่นเองใช่ไหมคะหวังว่านะคะนักเรียนนะคะจะจำกันได้แล้วก็สามารถนำไปทำแบบฝึกหัดได้นั่นเองนะคะสำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ก็ให้พวกเราทำแบบฝึกหัดที่ 1.3 ถึง 1.5 นะคะ ในส่วนข้อที่เหลือได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากพวกเรากดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ